โอเคทุกคนเรามาถึงที่ terminal ของโตเกียวแล้ว เย่แล้วตอน
ตอนนี้เราอยู่ haneda
haneda นะครับ แล้วก็เรากำลังจะเข้าไปตรวจซึ่งคนเต็มเลย
ที่เห็นเยอะๆเนี่ยนักท่องเที่ยวเป็นพาสปอร์ตต่างชาติหมดเลย
Immigration ก็คือ แล้วก็ที่เรากรอกในเว็บไซต์ Visit Japan
มันก็คือเหมือนเอกสารใบยาวๆที่สมัยก่อนต้องเขียนเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเขียนแล้วก็ใช้แบบนี้แทน
ก็จะมีเป็น QR code อย่างนี้นะครับ ก็สามารถกรอกในเว็บได้ก่อนจะมาเนาะแต่ถ้าไม่ได้กรอกก็เดี๋ยวตรงเครื่องบินเขาจะมีให้เขียนเองเป็นเอกสารนะครับ กรอกเสร็จก็มารอต่อแถวกันเยอะๆอย่างนี้แล้วก็ยื่นให้เขาใช่ไหม
ใช่
ตามนี้
แต่ว่าคิวก็เยอะมากเลยนะ เปิดหลายช่องมาก
ประมาณ 3 แถว
เป็น 10-20 ช่องเลย
โคตรยาว เมื่อกี้ที่เขาพูดอีกข้างในก็คือว่าห้ามเอาอาหารที่เกี่ยวข้องกับเนื้อสัตว์อะไรเข้ามาด้วย เพราะว่าเขาจะป้องกันในเรื่องของเชื้อโรคที่เกิดจากสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัดนก หรือว่าอหิวาตกโรคหรืออะไรของแอฟริกาก็แล้วแต่ เพราะนั้นคือถ้าตรวจมาแล้วอย่าโกหกเขาถ้าตรวจจับได้ก็ว่าจับคุก 3 ปีแล้วก็ปรับ
3 ล้านเยน
3 ล้านเยน โอเค ทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่สนามบินฮาเนดะนะครับ ซึ่งอีก 30 นาทีเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปที่โตเกียวกัน แต่ตอนนี้เราจะต้องไปซื้อที่บัตร JR หรือว่า Subway หรือ Metro ก่อน กว่าจะเข้ามาจากตรงนี้ได้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใช้เวลาพอสมควรนะทุกคน เพราะนั่นคือแนะนำให้นะครับ ถ้าเกิดว่าจะมาญี่ปุ่นนะ ผมแนะนำให้กรอกไปที่เว็บไซต์นะครับ Visit Japan นะครับ เพื่อที่เราจะมี QR code ที่เขาจะให้มา 2 ตัวก็คือเป็นใบของตม.กับกงสุลนะครับ จะเป็น QR code สีเขียวสีฟ้าเนาะ แถบเขียวแถบฟ้าเพื่อที่จะเอามาสแกนเลย ถ้าเราไม่ได้กรอกที่เว็บเนี่ยสุดท้ายเราก็ต้องมาต่อแถวเยอะๆเสร็จแล้วก็ต้องมากรอกอีกนะครับ ซึ่งก่อนจะลงเนี่ยทางเครื่องบินเขาก็จะให้ตั๋วเป็นใบสีเขียวมาเราก็ต้องมากรอกแล้วก็ต้องมากรอกอีกเสีย มันจะเสียเวลาอยู่ 2 ต่อ แล้วก็ต้องมารับกระเป๋ากว่าจะเสร็จเพราะว่าแถวมันยาวมาก Excuse me, how can I buy to this at the ticket? I want to the JR Tokyo
Ah, okay.
my part.
So we are here now. We are here. You are here.
Oh, we are here.
Yeah, just on your left hand side over there,
Okay. Over there it's near.
around that corner.
Okay.
And there's the JR Travel Service Center.
Okay.
You pick this one is a free guidebook about
Oh, thank you so much.
Thank you.
Tomorrow I want to go to Karuizawa.
Karuizawa, yes.
Karuizawa, and next day Hitachi Seaside Park
Yes.
and Kawagoe is in this ticket.
Just a moment. Here's the map.
Uh-huh.
Karuizawa is here, is included. So anyway, when you buy this one, could you just ask them again?
Okay.
They know more information.
Sir, yes sir. Thank you so much.
<laughs> Thank you. You are YouTuber?
ขอบคุณครับ เย่
Oh.
มาดูพี่เมย์ก่อนว่า พี่เมย์กำลังมาซื้อบัตร ic card หรือที่เรียกว่า pasmo pasmo เป็นการ์ดที่เวลาอยู่ที่ตัวเมืองโตเกียวหรือว่าจังหวัดใกล้ๆข้างๆ หรือบางจังหวัดที่เขาใช้บัตรเนี่ยมันก็เหมือนเป็นบัตรเติมเงินเข้าไว้แล้วก็อะไรก็ช่างไม่ว่าจะขึ้นรถบัสหรือว่าจะไป train หรืออะไรก็ติดอย่างเดียวเลยนะครับก็ถือว่าสแกนมันก็จะหักเลยเพราะว่า รถเมล์ที่นี่เวลาเขาจ่ายเงินสดเนี่ยเขาจะไม่มีทอนนะ เพราะนั้นคือถ้าจ่ายคือจ่ายให้เป๊ะไม่งั้นก็จ่ายด้วยบัตร เพื่อที่จะการเป็นการหักเงินเป๊ะๆไปเลยนะครับ ส่วนบางจังหวัดที่เขาไม่ได้ใช้พวก pasmo หรือว่า ic card เนี่ยเขาก็แนะนำว่าให้เป็นแบบซื้อเป็น ticket เอาอะไรเอานะครับก็ว่ากันไป แต่ตอนนี้เดี๋ยวรอพี่เมย์ซื้อกัน แต่ว่าการที่จะซื้อได้ก็คือต้องต่อแถวแล้วก็ต้องมีพาสปอร์ตด้วยนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวผมต้องไปซื้อ เย้ซื้อมาแล้วเหรอ
อันนี้เป็น pasmo ค่ะที่เราจะต้องใช้นะคะจุดนี้สำคัญมากนะคะ การที่เราเติมเงินเข้าไปในนี้ จะไม่สามารถเอาเงินคืนได้เลย เพราะฉะนั้นเวลาเติมค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะคะ
อ๋อเขาเป็นระบบใหม่แล้ว
ใช่ เขาต้องการให้ใช้ให้หมดเลย
โอเค แสดงว่าผัดบัตรเพนกวินยังมีอยู่ปะ
มีแต่เขาไม่ให้นักท่องเที่ยวใช้
อ๋อโอเค อันนี้ก็คือสำหรับนักท่องเที่ยว
ใช่
นอกจากซื้อบัตรใช้บัสในบางจังหวัด แล้วก็รวมไปถึงโตเกียวแล้วก็ใช้ซื้อพวกมินิมาร์ทได้ใช่ไหม
ใช่
ก็รอสารอะไรพวกนี้
ใช่
เฮ้ยเราจะได้ไปกินอูด้งกันอูด้งอูด้ง
ในนี้มี 1,500 เยนค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้อง
1,500เยอะ
add up เข้าไปกะว่าจะเติมแค่ใบอีกใบละประมาณ 3,000 เยน
โอเค มายาเดี๋ยวว่ากันอีกทีเนาะก็เอาไว้เติมไว้ใช้ subway ใช่ไหม
ใช้กับ
แน่นอนนะมันต้องมี bus
อะไรสักอย่างอะเอา
ในโตเกียวหลักๆ แล้วก็มีอาจจะมี bus ต่างจังหวัด แต่ว่าคารุซาวะคารุอิซาวะใช้ไม่ได้เราถามแล้ว เราซื้อเป็น ticket เป็นเฉพาะทางไป JR ticket ก็คือบัตรเหมาพวกบัตรตั๋วรถไฟที่จะออกไปต่างจังหวัดด้วย ก็เพราะว่าที่นี่รถตั๋วรถไฟค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยครับทุกคนผมจำไม่ได้แม้กระทั่งคนญี่ปุ่นเมื่อกี้ที่เขาแนะนำเขาก็บอกว่าขนาดคนญี่ปุ่นเองก็ยังจำไม่ได้ ก็ค่อยๆถามไปทีละ station แล้วก็ไปดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าบาง ticket ที่เขาขายอย่างโตเกียว Wide Pass ที่ผมกำลังจะเข้าไปซื้อเนี่ยคือจะบอกว่าเฉพาะ ชาวนักท่องเที่ยวเท่านั้นที่สามารถซื้อได้นะครับ ไม่ใช่ว่าคนญี่ปุ่นเองไม่สามารถซื้อได้นะครับเขาทำออกมาเพื่อที่จะให้ ชาวนักท่องเที่ยวอย่างเราเนี่ยไปเที่ยวแบบจังหวัดใกล้ๆ หรือพื้นที่สำคัญที่ออกจากโตเกียวไปแล้วก็ไปเจอแหล่งที่สำคัญสำคัญอย่างเงี้ยก็จะไปสามารถไปเที่ยวได้อะไรอย่างงี้นะครับจริงๆ ในเขาเรียกว่าบัตร JR ต่างๆ มันก็จะมีบัตรที่แบบว่าเที่ยวตามภูมิภาคต่างๆ มากมาย อย่างโตเกียว Wide Pass จะเป็นบัตรเริ่มต้นที่เริ่มต้นจาก 3 วัน แล้วก็เหมือนกับเที่ยวเป็นวงกลมถ้าสมมติโตเกียวอยู่ตรงนี้ก็สามารถเที่ยวเป็นวงรอบข้างได้ หรือถ้าเป็นแบบพวก JR ฮอกไกโดก็จะเป็นวงกลมที่ใหญ่ขึ้น JR คันโตหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบภูมิภาคที่ใหญ่ขึ้นอะไรขึ้น ถ้าใครที่มาเริ่มต้นแล้วยังมาไม่ถูกก็เริ่มต้นจากโตเกียว Wide Pass ก่อนก็ได้ก็ถือว่าใหญ่พอสมควรครับเพราะว่าออกไปถึงจับนับจากโตเกียวก็ออกไปถึง 2-3 จังหวัดเลยทีเดียว และนี่คือ JR คนอย่างเยอะเลย คนเยอะมากนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมต้องรอตรงนี้ก่อน ออกจาก haneda มาก็ยังไม่ได้ว่าจะไปรถไฟเลยนะ เราต้องมาซื้อไอ้นี่ก่อน มาซื้อไอ้ส่วนของ ตั๋วรถไฟก่อน ticket ก่อน แล้วก็ค่อยว่ากันอีกที ซื้อตั๋วโตเกียว Wide Pass นะครับ โอเค ทุกคนเมื่อกี้ผมก็ไปซื้อบัตรโตเกียว Wide Pass มานะครับ ในออฟฟิศตรงนั้นก็จะมีใบหลาย ๆ ใบเลยไม่ว่าจะเป็น JR East Pass หรือโตเกียว Wide Pass หรือว่า Japan คือไม่ว่าจะเป็น JR หรือโตเกียวคือมันไม่ใช่เป็นตัวย่อนะครับ มันจะแยกชื่อกันโดยตรง ๆ เลยนะ เพราะนั้นคือจะซื้อบัตรไหนจะไปเที่ยววางแผนที่ไหน หรือว่าจะซื้อบัตรรูปแบบไหนที่ตรงกับแผนที่เราไปเที่ยวก็ต้องวางแผนกันดีๆนะครับพอเราซื้อมาเสร็จเนี่ยเขาก็จะถามเราว่าเราจะไปเที่ยววันไหนกี่วันอะไรเงี้ยคือต้องระบุวันให้ชัดเจนเพื่อที่เราจะได้ใบนี้มานะครับใบนี้มันก็จะระบุเลยว่าสมมติว่าผมเริ่มเที่ยวตั้งแต่วันพรุ่งนี้มะรืนแล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือเราก็จะใช้ใบนี้มาแล้วพอซื้อมาแล้วเนี่ยห้ามทำบัตรหายแล้วก็ห้ามเปลี่ยนวันด้วยนะครับมันไม่สามารถเปลี่ยนวันได้ แล้วการที่เราไปซื้อเนี่ยเขาจะขายให้แค่นักท่องเที่ยวเท่านั้นเราจะต้องเอาพาสปอร์ตไปให้เขาดูและสุดท้ายเขาก็จะออกใบนี้มาให้นะครับส่วนจองที่นั่งเนี่ยก็เราก็สามารถไปจองที่นั่งได้ตามสถานีใหญ่ไม่ว่าจะเป็นอุเอโนะหรือว่าไอชินจูกุหรือว่าเป็นโตเกียว Station อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นป้ายสัญลักษณ์สีเขียวที่เป็นรูปคนนั่งสีเขียวอยู่ก็ไปจองรถไฟอีกทีหนึ่งว่าจะออกกี่โมงไปยังไงนะครับ